อัปเดตตารางสวัสดิการจากทางภาครัฐค่ะ ในเดือนธันวาคมนี้รับวงเงินอะไรบ้าง แปด วันทำการเลยนะคะคุณผู้ชม เริ่มกันในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนไวจ่ายจริงอีก แปดร้อยห้าสิบ บาท โค้งสุดท้ายเป็นของขวัญส่งท้ายปีให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ วงเงินรูดซื้อสินค้า สามร้อย บาท เติมเข้าไปอีก แปดร้อยห้าสิบ บาท รวมจ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ใช้จ่ายในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมได้เลยนะคะ พร้อมกับค่าก๊าซหุงต้มนะคะ ค่ารถโดยสารประจำทาง แล้วก็ลดภาระค่าน้ำค่าไฟค่ะ ส่วนวันที่ สาม ธันวาคมนะคะ จะเป็นการจ่ายเงินรอบเก็บตกอีกครั้งหนึ่งสำหรับไร่ละ หนึ่งพัน บาท ข้าวนาปีพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินตรวจสอบเช็คสิทธิ์นะคะ และเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสำหรับกลุ่มเปราะบางในการจ่ายเงินเยียวยา เบี้ยผู้พิการ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะ จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินในวันที่ เก้า ธันวาคมนะคะ ส่วนวันที่ สิบห้า ธันวาคมเงินพี่น้องประชาชนค่าป่วยการอสมและอสสทั่วประเทศ สองพัน บาทค่ะ สิบแปด ธันวาคมโอนอีกครั้งหนึ่งไร่ละ หนึ่งพัน บาทรอบเก็บตกเท่านั้นใครได้รับการโอนเงินแล้วจะไม่ได้รับการโอนเงินนะคะ และวันที่ สิบเก้า ธันวาคมเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ สองร้อย บาทผ่านผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนเงินพิเศษผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ ที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินจะมีการโอนในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็โค้งสุดท้ายในการจ่ายเงิน คุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า เงินสงเคราะห์บุตร หนึ่งพัน บาทต่อบุตร หนึ่ง คนค่ะ และไม่เกิน สาม คนจะถูกโอนตรงในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นี่คือตารางการจ่ายเงินทั้งหมดที่นำมาฝากนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พบกันใหม่ในคลิปหน้าอยู่กลุ่มไหนบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องด้วยค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ